การนั่งเนี่ยพอเรานั่งสมาธิปุ๊บ พยายามรู้ลมหายใจให้ได้ รู้ลมเข้ารู้ลมออกเนี่ยพยายามให้ทรงฌาน แต่อย่าไป อย่าไปว่าต้องได้ไวๆอย่างเงี้ยคือมีความอย่าไปตั้งใจสูงเกินไป บางทีก็ตั้งอย่างที่บอกพอตั้งใจสูงเกินไปเนี่ยเราก็จะ เราจะมา เกร็งนั่งไปก็เกร็ง บางคนก็ค่อยๆหายใจเบาๆเพื่อจะได้รู้ลมดูตามลมได้บางคนก็หายใจแรงๆเพื่อจะได้รู้ลมหายใจเป็นธรรมชาติ เราจะรู้ได้ยังไงเราก็หายใจดูเราดูก่อนเราอย่าเพิ่งไปพุทโธ เราดูลมหายใจก่อนตอนนี้เราลมหายใจเราหายใจแบบไหนเราดูมันก่อน ดูหายใจปกติของเรา พอเราดูมันพอละเรารู้ละมันหายใจแบบไหนอ่ะทีนี้เราก็ตามมันไป มันหายใจเข้าเราก็ตามไปพูดมันออกเราก็โธมันไปทีนี้เราจะรู้แล้วมันจะหายใจ เข้าไปแรง ออกมาแรงเข้าไปค่อยออกมาค่อย เข้าไปยาวออกมายาวเข้าไปสั้นออกมาสั้นเนี่ยเราก็จะรู้เราดูมัน ดูมันแล้วเราก็ตามมันไป แค่เนี้ยทำแค่เนี้ย ไปอยู่ตรงไหนเราก็ดูมันแค่นั้นจิตไปดูลม จับลมหรือดูลมนี่อันเดียวกันนะเราไปดูมันจับมันก็คือไปมองมัน ไปดูมัน ดูลมเข้าดูลมออกอย่างเงี้ย มันไปตรงถึงตรงไหนเราก็ดูมันไปถึงตรงนั้น ไม่ต้องไปคิดอะไรตอนนี้เรามีหน้าที่ดูอย่างเดียว มันไม่ใช่เวลาที่จะมาคิด เราต้องเอาสงบก่อนเรียกว่าสมถะที่เราเรียกว่าสมถะก่อนนะ การทรงฌานตั้งแต่ฌานหนึ่งถึงฌานสี่เนี่ยเรียกว่าสมถกรรมฐาน การปฏิบัติเนี่ยมันมีสองขั้นตอนก็คือสมถะก่อนดูลมเข้าลมออกเนี่ย จนถึงฌานสี่ถึงฌานสี่ถึงอุเบกขา เนี่ยเราเรียกว่าสมถะ แล้วเรายกจิตขึ้นมาวิปัสสนานี่เรียกว่าสม วิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานนี่คือการคิด พอเราจิตเราสงบแล้ว พอจิตเราไม่มีกิเลสแล้วจิตเราจะว่างสว่างที่ศูนย์กลางกายนะไม่จิตเรา พระพุทธเจ้าบอกว่าจิตที่ควรแก่งานนะเราถึงยกจิตขึ้นมาพิจารณา แต่ถ้าเรายังทรงฌานไม่ได้ยังไม่ถึงฌานสี่ เราพิจารณารีบพิบางคนรีบคิดพิจารณาก่อน จิตเราอ่ะมันยัง กิเลสมันยังไม่หมดไปจากใจของเรา พอเราคิดพิจารณาเสร็จมันก็จะมีเรื่องนู่นเรื่องนี้เข้ามา เราผู้ปฏิบัติเนี่ยเราจะรู้ด้วยตัวเองเลยว่าเออ บางทีอ่ะ เราลองดูก็ได้บางทีเราจิตเรายังไม่ค่อยสงบละเราพิจารณาก่อน ลองดูคิดพิจารณาเรื่องนี้เรื่องกายของเราเนี่ย เรื่องกายเนี่ยการเกิดการแก่เป็นทุกข์อย่างเนี้ย แก่เป็นทุกข์เราก็จะดูว่าแก่นี่แก่ยังไง แก่ว่าตอนนี้แก่คนแก่นี่เป็นยังไง หนังก็เหี่ยว ผมก็งอกฟันก็ร่วงเราพิจารณาอ๋อพอจิตเรามันไม่ มันยังไม่สงบอ๋อมันมันจะไม่คิดต่อละไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราจะคิดถึงอาการเจ็บใช่ไหมจิตเรามันก็ไม่คิดละมันจะไปเฉไปเรื่องอื่นละมันจิตเรามันจะไม่ยอมรับว่าตัวเราเองจะแก่แล้วก็จะเจ็บแล้วจะตาย เห็นไหมเราจะรู้ด้วยตัวเองผู้ปฏิบัติเนี่ยจะรู้ด้วยตัวเองว่า มันจริงไม่จริง เราไปฟังคนอื่นพูดอ่ะมันก็ไม่เหมือนที่เราปฏิบัติเอง เราจะรู้ด้วยตัวเองว่าเราสงบไม่สงบเนี่ย ถ้าเราสงบ บางคนคิดว่าตัวเองสงบแต่จริงๆตัวเองนั่งหลับ ตัวเองคิดว่าตัวเองฌานสี่ละสะดุ้งตื่นขึ้นมา ยกจิตขึ้นมาฌานสามพิจารณาพิจารณาไม่ได้ เพราะมันไม่ได้ทรงฌานจริงมันเป็นเพียงแต่เป็นวิปัสสนึกเอานึกคนเดียว นึกแล้วมันไม่ได้ตาม แต่พอดีเราได้ฌานนิดหน่อยเนี่ยนึกแล้วมันก็เหมือนจริงเหมือนจัง แต่ถึงเวลาอย่างที่บอกเวลาคับขันหรือเวลาที่ จะพิจารณาเนี่ยมันจะพิจารณาไม่ออก เพราะมันเป็นการนึกเอานึกเอาเองมันไม่ได้จากใจของเรา ตัวเนี้ยสำคัญ เราจะรู้ตัวเราเองเนี่ยเรารู้ดีที่สุด การที่เราปฏิบัติได้หรือไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าฟังคนเขาพูด ฟังคนเราอ่ะไม่บรรลุด้วยการฟัง หรือบรรลุด้วยการบอกคนอื่นบอกหรือคนอื่นเล่าให้ฟัง เราจะไม่บรรลุแบบนั้น เราจะบรรลุธรรมได้ก็ต่อเมื่อเราทำเองเรานั่งได้ ทรงฌานให้ได้ยกจิตวิขึ้นวิปัสสนาญาณจะเกิดปัญญาตัวเนี้ย ตัวปัญญาตัวเนี้ยจะทำให้เราได้มรรคได้ผลคิดพิจารณาเรื่องกายนี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำเอง อย่างที่บอกเรากินเองเราอิ่มเองเราให้คนอื่นกิน เราอิ่มไหมเราก็ไม่อิ่มเหมือนกันการปฏิบัติธรรมเนี่ย ครูบาอาจารย์ปฏิบัติเออเราบรรลุมันไม่ใช่ ใครทำใครได้ ใครกินใครอิ่ม เหมือนกันการปฏิบัติธรรมอย่างเนี้ย เราต้องพยายาม วันนี้ได้แค่นี้พอใจละพอใจได้แค่นี้วันนี้เราอาจจะพอใจ วันนี้มาถึงก็นั่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้ นั่งแล้วง่วงนอนอ่ะ เราก็พิจารณาเอ๊ะทำไมเราถึงง่วงนอน อ๋อเรางานเราเยอะ เมื่อคืนเราหลับน้อยนอนน้อย ไม่เอาต่อไปเนี่ยวันไหนเราจะมาปฏิบัติเราก็ เตรียมตัวละตอนนั้นวันนั้นเราก็เตรียมตัวอย่างงานอันไหน วางไว้ก็วางไว้ก่อนอย่าเพิ่งทำทำตัวให้ว่าง อ่าอย่าคิดอะไร ระหว่างวันนั้นก็พุทโธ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 อาจจะไม่ต้องจับลมมัน มันจะคิดเรื่องอื่นเราก็พุทโธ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 ไป ระหว่างการทำการทำงานอย่างเงี้ยบางอย่างเรายังเลิกไม่ได้เราต้องทำต่อแล้วก็ท่องไป พุทโธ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 ในใจไปทำอะไรก็แล้วแต่ ถึงตอนนั้นเรา สมาธิเรายังไม่ดียังจัดจ่อเรื่องงานอยู่ เราก็แค่ท่องอย่างเดียวก็พอพุทโธพุทโธพุทโธไป พอถึงเวลาที่เราจะมานั่งสมาธิอย่างเงี้ยจิตเราจะรวมตัวเร็วลองดูก็ได้ ก่อนที่เราจะมาปฏิบัติอย่างเงี้ยตอนเช้าตื่นเช้ามา ทำอะไรก็แล้วแต่พุทโธพุทโธพุทโธ จับคำว่าพุทโธได้ตลอด แล้วมานั่งอย่างเงี้ยเราหายใจเข้าพุทหายใจออกโธจิตเราจะรวมตัวได้ง่าย รวมตัวได้ง่าย แล้ววันนั้นที่เราจะมานั่งเนี่ยเรากลัวคืนนั้นเราก็นอนให้เต็มอิ่ม บางคนนอนไม่หลับทำไมเราถึงนอนไม่หลับ เพราะบางทีอาการนอนบางคนนอนหลับคิดว่าตัวเองนอนหลับนะแต่จริงๆอ่ะ ถ้าวันไหนที่เราฝันเนี่ย วันนั้นเราตื่นมาเราจะเพลีย สังเกตดู เพราะว่าจิตเราอ่ะมันไม่ได้พักผ่อนเต็มที่ คนที่จะ คนที่ไม่ฝันนั่นน่ะหลับแล้วไม่ฝันนั่นแสดงว่าหลับลึก คนปฏิบัติทั่วไปเนี่ยถ้าเรามีสมาธิดีเราทรงฌานได้ดีเนี่ยเราจะไม่ฝันอะไรเลย ฝันนี่จะน้อยมาก เป็นเป็นเดือนเป็นปีบางบางทั้งเดือนทั้งปีก็ไม่มีฝันอะไรเลยเพราะจิตเรามันสงบ จิตเราไม่คิดอะไรจิตเราจะเย็นอย่างที่บอกจิตเย็นเป็นสุข ไอ้ที่เราฝันนั่นน่ะเพราะบางทีจิตเรามันร้อนบางทีเราไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ ให้สังเกตดูตัวเราเองว่า ทำไมบางบางช่วงทำไมเราฝันบ่อยฝันฝันฝัน ฝันไปตรงนู้นตรงนี้เห็นไหมตื่นขึ้นมาเราจะเพลีย เพราะจิตเราอ่ะมันมันออกนอกกายไปละ มันออกนอกกายมันไปฝันถึงตรงนู้นตรงนี้ จิตมันไม่เป็นกุศลจิตมันออกจากกายไป ทำให้เราเพลีย เพราะฉะนั้น วิธีแก้ก่อนนอนเนี่ยก่อนจะนอนดูลมหายใจก่อนผู้เราผู้ปฏิบัติอย่างเงี้ย ดูลมหายใจนอนไปก็นอนไปหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ดูลมหายใจดูลมเข้าดูลมออกหลับก็หลับไปเลยอย่างเงี้ยก็เหมือนกันเรา ทั้งคืนเราทรงฌานอยู่จิตเราก็จะเย็น จะไม่มีฝันอะไรเลยเห็นไหม พอบางคนยังหายใจอ่ะหายใจเข้าพุทหายใจออกโท ยังไม่ถึงห้าครั้งยังไม่ถึงสิบครั้งเลยอ่ะหลับไปเรียบร้อยแล้ว จิตเราก็เย็นสบายคืนนั้นเราก็ไม่ฝันอะไรเลย ตื่นเช้ามาเราจะรู้สึกว่าสดชื่นเห็นไหม เพราะเราได้ร่างกายทั้งร่างกายและใจของเราเนี่ยได้รับการพักผ่อนเต็มที่นะพักผ่อนทั้งกายทั้งใจ ถ้าเราพักผ่อนไม่ดีมันมีฝันอย่างเงี้ยทั้งกายทั้งใจก็อ่อนล้าไปหมด ให้เราลองไปคิดดูบางคนสำหรับคนที่นอนไม่หลับ บางคนนอนไม่หลับพลิกซ้ายพลิกขวามันคิดสารพัดคิดอ่ะ แทนที่บางคนเนี่ยคิดมากจะนอนที่คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามา เพราะฉะนั้นก่อนนอนเนี่ยต้องคิดว่าถ้าเราคิดตอนนี้ ไม่ว่าคิดเรื่องการเรื่องงานเรื่องต่างๆส่วนมากเรื่องที่คิดนะไม่ใช่เป็นเรื่องกุศลส่วนมากจะเป็นเรื่องอกุศล เพราะฉะนั้นนะถ้าเราคิดถามใจตัวเอง ถ้าเราคิดคิดอยู่เนี่ยคืนนี้เกิดเรานอนแล้วเราตายไปเราจะไปไหน บางครั้งเราต้องเออ ขู่มันมั่งจิตของเราเนี่ยขู่มันมั่งว่าถ้าแกตายคืนคืนนี้ กายมันตายเนี่ยแกจะไปอยู่ไหน แกจะไปไหน ตาแกกายนี่มันตายแล้วแล้วแกจะไปอยู่ไหน ใจของเราจะไปอยู่ไหนถามมันดู ถามดูว่าเออแต่ตอนนี้ถ้าคืนนี้กายนี่มันตายแล้วเราจะไปอยู่ไหน เราจะไปเกิดตรงไหน อ่า ทีเนี้ยใจอ่ะบางทีอ่ะถ้าเรามีบุญเยอะ ใจมันก็จะตอบเลยว่าเออจะไปเกิดตรงนั้นแต่ถ้าโอ้โหคิดแต่เรื่องไม่ดี ใจมันจะแป้วเลยมันรู้เลยว่าโอ้ตายตอนนี้มันจะไปอยู่ไหนมันก็จะรีบกลับมา รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก อย่างน้อยๆคืนนั้นถ้าเกิดเราตายไป ถ้าเราทรงฌานได้ตลอดคิดพิจารณาก่อนก่อนจะนอน ดูลมเข้าลมออกอย่างเงี้ย ตายไปถ้าเราทรงฌานได้อย่างน้อยๆไปอยู่พรหมโลก แต่ถ้าสมมุติว่า เรายังทรงฌานไม่ได้รู้ลมเข้ารู้ลมออกเป็นปกติอย่างเงี้ย บางครั้งมีแลบมั่งอะไรมั่ง เราไม่ได้หลงตายเราตายไปไปดีอยู่แล้วก็ตามบุญกุศล ตามกำลังบุญของเราที่เราจะไปเกิดตรงไหนอยู่ที่บุญกุศลที่เราสะสมมา แต่เราไปตายเราตายไปเราไปเกิดดีแน่นอน อบายภูมิทั้งสี่เราไม่ไปแน่นอน เพราะก่อนที่เราจะนอนจิตเราเป็นกุศลอยู่ เราจะไม่ต่ำไปกว่ามนุษย์โลกมนุษย์ อาจจะไปเป็นเกิดเป็นคนเกิดเป็นคนที่ดี มีศีลธรรม เกิดไปเป็นเทวดาเกิดไปเป็นพรหม มันอยู่ที่การวางอารมณ์ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้ไปบางคนพลิกซ้ายพลิกขวา หายใจเฮือก พลิกซ้ายก็ร้อนพลิกขวาก็ร้อนคิดอยู่นั่นน่ะอย่าไปคิดมันคิดมันเราคิดว่าเออคิดตอนเนี้ยเราจะได้ประโยชน์อะไรจากการคิด ให้มันให้มันจิตให้มันคิดดูว่าการคิดเนี่ยกับการไม่คิดอันไหนมันมีประโยชน์กว่ากัน เพราะถ้าเราจิตเราที่ได้รับการฝึกเนี่ยมันก็จะชั่งน้ำหนักแล้วว่าเออเราคิดเนี่ยมันมีแต่อกุศล เราเอาจิตที่มันคิดอกุศลเนี่ยให้มันมาคิดกุศลก็คือมารู้ลมหายใจ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเป็นพระนามของพุทธเจ้า อย่างน้อยๆคืนนั้นเราตายไปเราก็ไปอยู่ดาวดึงส์แหละเห็นไหม มันดีกว่าไปคิดเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องไร้สาระเรื่องที่มันไม่เป็นสาระ แสดงว่าเราโง่เต็มทนละ เราต้องเป็นคนฉลาด ในการพอเรามาฝึกปฏิบัติอย่างเงี้ยจากความไม่รู้เราเป็นคนรู้ละ เรารู้คำสอนพระพุทธเจ้าละเรายังจะกลับไปทางเดิมอีกเหรอทางที่ เรายังจะกลับไปทางที่เราไม่รู้อะไรไม่ประสีประสาไม่รู้จักทานไม่รู้จักศีลไม่รู้จักภาวนา ตอนเนี้ย ทานเราก็มีให้ ศีลเราก็รักษาภาวนาเราก็มีนะเรามีครบ ทานศีลภาวนา แล้วเราจะไปไหนอะตายในชาตินี้ไป เราไม่ตกต่ำแน่นอน อยู่ที่การวางอารมณ์ของเราเราเอาใหม่นะ บางคนเนี่ยนอนฝันทั้งคืนบางคนก็นอนไม่หลับ คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เราถามใจเราเราคิดเราได้อะไร บางคนนะไม่เป็นไร บางคนนี่คิดเอ๊ะพรุ่งนี้ต้องทำโน่นทำนี่อย่าไปคิดละตอนนี้เราค่อยคิดพรุ่งนี้เอา คืนนี้เราต้องให้ทั้งให้พักผ่อนทั้งกายทั้งใจ กายมันก็อยากจะพักผ่อนใจมันก็คิดนู่นคิดนี่มันทำให้กายมันไม่ได้พัก มันต้องมาคู่กันทั้งกายทั้งใจมันต้องไปด้วยกัน ให้มันให้มันสงบด้วยกันมันก็จะไปด้วยกัน กายร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงใจเราก็ สมบูรณ์แข็งแรงไปด้วยเราจะทำอะไรมันก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เพราะกายดีใจมันก็ดีกายไม่ดีใจมันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย คิดพิจารณาดีๆเพราะเรามาถึงตรงนี้แล้วทุกคนมันมีปัญญากันหมดละ ฝึกได้รับการฝึกมาแล้วจิตเราได้รับการฝึกมาแล้วแต่เพียงบางครั้งมันจะงอแงหน่อย บางทีมันจะงองแงงงอแงไม่เอาขอคิดหน่อยนึงนะ เราก็บอกเอออย่าไปคิดเลย คิดแล้วไม่ได้ประโยชน์อะไรเห็นไหมมาดูลมหายใจดีกว่าเราก็ให้มันมารู้ลมเข้ารู้ลมออก แล้วเราก็จะหลับหลับแบบอยู่เย็นเป็นสุข ตายไปแล้วก็ไปดี ตื่นมาเช้าจิตใจเราก็เป็นคนจิตใจที่ดีเนาะทั้งวันเราก็ทำงานทำงานทำการก็มีสติในการทำงานทำการ จิตเราก็ มีออร่า ร่างกายของเราจะมีออร่าขายของอย่างเงี้ย จิตเราเย็นเห็นไหมจากการที่เราพักผ่อนมาดีเห็นไหม จะมีออร่าเราจะมีพลังในการทำการทำงาน จะทำอะไรก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีไม่ว่าจะไปเจรจาการค้า หรือการค้าการขายอย่างเงี้ยจิตเราเย็นพอเราเย็นอย่างเงี้ยพลังดีของมันพลังเย็นของมันจะเรียกคนที่ดีเข้าหาเรา แต่ถ้าเราร้อนไม่มีศีลไม่มีธรรมมันก็พลังไม่ดีของเราก็จะเอาคนที่ไม่ดีเข้าหาเรา เราสังเกตดูสิเรามาปฏิบัติอย่างเงี้ย เราจะเหลือเพื่อนที่ดีๆเพื่อนที่ เป็นมิตรเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับเรา เพื่อนที่ไม่ดีก็จะค่อยๆห่างเราไปห่างเราไป มันเพราะอะไรอ่ะมันก็เพราะพลังบุญของเรานี่แหละ หวังว่าทุกคนคงเอาไปคิดพิจารณาบ่อยๆว่ามันจริงไม่จริง แค่การนอนหลับอย่างเงี้ย ถ้าเราหลับดี จะมีปัญญาดีสติปัญญาดีจิตแจ่มใส หวังว่าทุกคนคงเอาไปคิดพิจารณาบ่อยๆ ตอนนี้ก็ดูลมหายใจไป ลมเข้าลมออกพิจารณาง่ายๆก็ได้ ถ้าเรื่องบางอย่างเราบางครั้งเราสมาธิเรายังไม่เต็มที่เราอยากพิจารณาพิจารณาง่ายๆเรื่องศีลก็ได้ ว่าศีลห้าข้อเนี่ย เราทำได้กี่ข้อละตอนนี้ศีลเนี่ยมันเป็นสารตั้งต้น ของทุกอย่างถ้าศีลดีสมาธิดีละปัญญาจะดี จะปลอดอยู่รอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง พิจารณาเรื่องศีลก็ได้ศีลเราห้าข้อนี้เราโอเคไหม หรือจะพิจารณาเรื่องพรหมวิหารสี่ก็ได้ หรือพิจารณาเรื่องไตรลักษณ์ก็ได้อนิจจังทุกขังอนัตตา คิดง่ายๆก่อนเพราะตอนนี้ถ้าเราทรงฌานเรายังไม่ดีเราคิดพิจารณาเรื่องง่ายๆก่อน แต่ถ้าอีกหน่อยเราทรงฌานได้ดีขึ้น เรามีสารตั้งต้นของมันการคิดที่เราคิดมาแล้วเนี่ย คิดง่ายๆต่อไปเราก็จะค่อยขยาย เรื่องเดียวกันนั่นแหละเรื่องเดียวกันนี่แหละ เราจะรู้เลยว่าตอนที่เราทรงฌานได้ที่เราตอนเราตอนที่เรายังทรงฌานไม่ได้กับตอนที่เราทรงฌานได้การพิจารณาของเราเนี่ยจะเห็นความแตกต่างเลย จะเห็นรายละเอียด มันจะละเอียดถ้าเราจิตยิ่งเราสงบเท่าไหร่ การพิจารณาของเราเนี่ย มันจะลึกขึ้นลึกมากแตกแข็งแตกแขนงไป ทำไมแค่พิจารณาเรื่องกาย ทำไม พระพุทธเจ้าถึง ก่อนพระบวชใหม่ ถึงให้ไปขอกรรมฐานจากพระสารีบุตรก่อน เห็นไหม ปฏิบัติยังไงจะได้โสดาบัน พระ พระสารีบุตรก็บอกพิจารณากายนี่แหละ อยากได้สกิทาคามีต้องพิจารณาพิจารณากายอีกเห็นไหม อยากได้พระอนาคามีก็พิจารณากายอีก อยากได้พระอรหันต์ บรรลุพระอรหันต์พิจารณากายอีกเห็นไหมทำไมให้คิดแต่เรื่องกายเห็นไหม ไม่ใช่คิดเรื่องเดิมคิดที่มัน แตกแขนงขึ้น อย่างที่เราวิปัสสนาญาณเก้าอย่างเงี้ยเรื่องกายล้วนๆเลย ให้เรารู้กายเนี่ยเห็นไหมมันแยก แยกละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น ก็พิจารณาเรื่องเดิมนี่แหละแต่ว่าพอเราทรงฌานได้เนี่ยมันจะ แยกย่อยไปอีกเราจะรู้ด้วยตัวเองมันเป็นปัจจตัง เราฟังคนอื่นมาก็ไม่เหมือนเราทำเอง แต่คนอื่นฟังมาครูบาอาจารย์แนะนำไปก็เป็นไกด์ไลน์เป็นว่าเออเป็นแบบนี้แบบนี้พอถึงเวลาพิจารณาจริงๆหลังจากเราทรงฌานได้ เราจะรู้เห็นตามความเป็นจริงเลยว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง ที่มันละเอียดนะทำไมเรื่องกายอย่างเดียวเนี่ยมันละเอียดได้ถึงขนาดนี้เลยหรือ พอเราพิจารณาแล้วเราจะรู้โอ้กายอย่างที่พระพุทธเจ้า ตัดจริงๆมันละเอียด ถ้าเราเอาแค่นี้ ฌานเราไม่ดีเราพิจารณาได้แค่นี้ แต่ถ้าเราฌานดีพิจารณาโอ้เรื่อง อีกเยอะเลยที่เรายังไม่รู้ที่เรายังไม่ได้พิจารณา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไหนทรงฌานได้ให้มันนิ่งถึงอุเบกขายกจิตวิปัสสนานั้น เราจะรู้เลยว่ารู้เห็นตามความเป็นจริง ปฏิบัติได้ดีทรงฌานปฏิบัติพิจารณาได้ดีปัญญามันจะเกิด แต่คนที่ยังทรงฌานไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คนที่เขาทำมา บางคนเนี่ยเขามี บุพเพกตะบุญญาตาเขาสั่งสมบุญมาก่อน สั่งสมบุญไว้ดีแต่ชาติปางก่อน เขาอาจจะไปไวกว่าเราแต่เราอาจจะ สะสมมาน้อยก็ไม่เป็นไรชาตินี้เรามีสิทธิ์เต็มที่ในการที่สะสมบุญ เราอย่าไปเนื้อน้อยเนื้อต่ำใจเราเป็นคนไม่มีบุญ บุญเราสร้างได้ บุญคือการกระทำของเราการกระทำที่เป็นบุญเรียกว่าบุญ บุญกตะ นี่ของเขาบุพเพกตะบุญญาตาเขาสร้างสมมา ชาติปางก่อนเราอาจจะทำมาน้อยกว่าเขา เราอาจจะไปช้ากว่าเขา แต่เราอย่าหยุด เราอาจจะเออตอนนี้ชาติที่แล้วเราทำน้อยกว่าเขาแต่ชาตินี้เรามีสิทธิ์เต็มที่จะทำได้เยอะขึ้น มันก็อยู่ที่ตัวเราเองไม่มีใคร ทำให้เราได้เราก็ทำเราทำเอง หนทางก็บอกมาแล้วพระพุทธเจ้าก็ชี้ทางมาหมดแล้วต้องทำแบบนี้แบบนี้นะ จะสะสมบุญต้องทำยังไงเห็นไหม ทานศีลภาวนานี่แหละ ให้พวกเราไปทำบ่อยๆการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันต้องทำบ่อยๆเรื่องเดิมๆก็คิดพิจารณาบ่อยๆมันจะได้เข้าใจจากการที่เรารู้ที่สมองรู้ได้จำได้ท่องได้ แต่มันไม่จากใจของเรา ตราบใดที่มันไม่จากใจของเราเราจะบรรลุธรรมไม่ได้ อย่างที่บอกเราจะไม่สามารถบรรลุธรรมได้ เราไม่สามารถบรรลุธรรมได้จากการบอกเล่า เราจะบรรลุธรรมได้จากการปฏิบัติเท่านั้น หวังว่าทุกคนคงเอาไปคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญาใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธยืดตัวตรงๆหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เอาจิตหรือความรู้สึกตั้งไว้ที่กลางกระหม่อม เลื่อนความรู้สึกมาที่คอสองข้าง เลื่อนไปตามหัวไหล่ทั้งสอง เลื่อนไปตามโคนแขนทั้งสองจนถึงข้อศอก เลื่อนไปตามปลายแขนทั้งสอง จนถึงข้อมือ ถึงฝ่ามือ และยกมือขึ้นพนมเราจะแผ่เมตตา